สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Iruna Online ทุกท่านนะครับ ก็กลับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปวันนี้เราก็จะมาพูดถึงแนวทางของนักฆ่าในเกม Iruna Online เซิร์ฟไทยในอนาคตกันนะครับ ว่าจะมุมมองจะออกไปเป็นทางไหนนะครับ ย้ำว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เพื่อนๆมีความคิดต่างยังไง สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ มาพูดถึงอาวุธ ปากันก่อน นะครับ เดี๋ยวนะกดไปติด ฮัลโหลโอเค ติดละ อาวุธปานะครับผม ที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะมีอูโรโบลอสนะครับล่าสุดที่มีการอัปเดตบอสเซรอนเข้ามาเราก็จะ drop อาวุธชิ้นนี้นะครับผม อูโรโบลอสนะ ก็เป็นอาวุธที่ดีมากๆนะเพราะมัน mix ธาตุมืดและธาตุแสงไปในอาวุธชิ้นเดียวเลย แล้วก็มีข้อดีอีก2อย่าง3อย่างนะครับก็คือ ATK เนี่ยบวกมาอีก 8% นะครับทำให้เราตีแรงขึ้น ดีมากๆเลยแล้วก็ใช้ mana ลด 20% นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับนักฆ่า รวมถึง skill delay ลด1วินาทีเลยนะครับค่อนข้างเหมาะมากที่จะหามาใช้นะครับ แล้วก็บอสกากด้วยนะครับตีไม่ค่อยแม่นนะครับนักฆ่าถ้าเป็นเล่นนักฆ่าสามารถไปฟาร์มได้นะ ต่อมาก็จะเป็นอาวุธปาธาตุดินนะครับที่มีการอัปเดตเข้ามาสักพักก็ละ แต่ผมเพิ่งไปหามาใช้นะครับหลักๆก็จะมีบวก ATK มีอาวุธเจาะเข้าโจมตี critical นะครับผม แล้วก็เพิ่ม mana แล้วด้วยตามเลเวล 335 mana ก็เพิ่มมาเป็น333นะครับผมตามเลเวลผมเลย ก็วิกตอเรสนะครับผม มาพูดถึงวิกตอเรสก่อนในอนาคตรวมถึงการเปลี่ยนแปลงในอนาคตของไอเทมชิ้นนี้นะครับผม ขั้น2เนี่ยวิกตอเรสขั้น2นะครับมันยังไม่มีข้อเสียอะไรนะครับ มีข้อดีอย่างหนึ่งคือโจมตีทุกธาตุเนี่ยที่เป็นดินน้ำลมไฟไม่ใช่มืดแสงไร้ธาตุนะ มันจะตีแรงหมดเลยแต่ว่าจะไม่สุด นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไปอัพเป็นขั้น3มันจะต่างกับอาวุธโจมตีธาตุ 1% นะครับผมแต่ข้อเสียที่มันเพิ่มเข้ามาเลยก็คือ ตัวละครเราจะรับ damage แรงขึ้น 10% นะครับผมเป็น option ลับของ Victoress ชิ้นนี้นะครับ ในอนาคตเนี่ยผมไม่แนะนำให้ใช้แล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าปิดบอสได้ภายใน9วิ10วิเนี่ยก็ใช้ไปเถอะแต่ถ้าเกิดว่า เป็นการลอง fight นะครับเช่นปาสลับไปสลับมาเรื่อยๆไม่แนะนำนะเพราะว่าถ้าโดนตีทีเดียวแอคเลยนะตายเลยนะ ก็มาเวอร์วินนะครับผมอาวุธปาธาตุลม บวก AGI 10นะครับผมแล้วก็มี ATK ไปเปอร์เซ็นต์ด้วย 6% นะครับผมโจมตี critical เพิ่มตาม INT ก็ ตีธาตุน้ำแรง ขึ้นเยอะมากๆนะครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นอาวุธที่เอาไว้ใช้สำหรับ long fight นะฮะก็คือเราเอาไว้สำหรับปาตอบโต้บอสที่เราปิดบอสไม่ได้นะฮะก็จะเป็นอาวุธชิ้นนี้ ช่วยให้เราเนี่ย ยืดหยุ่นเล่นได้ยืดหยุ่นขึ้นนะครับ เหมาะมากเพราะว่าเป็นอาวุธที่มีหลบอาวุธหลบเวทเยอะมาก รวมถึงมี skill delay ด้วยนะฮะ แล้วก็ผมใส่เป็นดาวหลบหลีกกับสตอมเมียนะครับเป็นหินที่เพิ่มหลบ นะฮะ40หน่วย กับหลบอาวุธ 1% นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมเอวงไทยเนี่ยก็เป็นอาวุธป่าลายธาตุชิ้นเดียวในเกมนะครับ แล้วก็อาวุธปาธาตุไฟนะฮะ ก็จะแนะนำให้เป็นดราก้อนหล่อมา จริงๆมันมีอาวุธปาไฟชิ้นหนึ่งที่แบบตอนนี้เซิร์ฟไทยก็ มีอยู่นะชื่อแอดเลอร์มั้ง drop จากกาโวล่าใช่ไหมเป็นบอสในศูนย์วิจัยเวทมนต์ แต่ผมแนะนำเป็นดราก้อนลอดีกว่าเพราะว่ามันมีเลือดเยอะนะผมบวกเลือด30เลย นะ เนี่ยโจมตี critical บวกอีก10ก็ถือว่าดี ต่อมาตากระจายคมเขียวนะครับมีการอัปเดตแล้วสามารถอัพขั้น3ได้นะฮะ ก็จะเพิ่ม haste -20 อันนี้ดีนะครับทำให้ monster เนี่ยมันไม่ค่อยหัวร้อนนะครับ <laughs> มันลด haste 20นะอัตรา critical บวก30อันนี้เฉยๆ MATK เรา ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นโจมตี critical 8% อันนี้สำคัญนะครับนักฆ่าต้องใช้เพราะเราเป็นสาย cri แล้วก็ item delay ทำให้เราปั๊มยา mana ได้เรื่อยๆนะฮะ เร็วขึ้น แล้วก็จะเป็นเสื้อนะครับก็จะเป็นอันติมี่แน่นอนเป็นเสื้อที่ดีที่สุดของนักฆ่าในตอนนี้แล้วนะครับ ถ้าให้เทียบกับอีลานะครับอีลาเนี่ย บอกเลยว่าชิดซ้ายนะครับ อันติมี่กินขาดครับผมอันติมี่เนี่ยบวก ATK 12% น้อยกว่าอีลาตอนนี้ ตอนเนี้ย damage เท่ากับอีลานะครับถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอันติมี่เนี่ยมีตี critical เพิ่มนะครับ 10% ด้วย ที่สำคัญอันติมี่มี delay -1 วินาทีนะครับ delay -1 เนี่ย ทุกอย่างนะครับเช่น skill แล้วก็กดขวดนะครับลดหมดเลย ความแม่นยำอันนี้นักฆ่าเราค่อนข้าง จำเป็นนะครับสำหรับ ตัวละครที่มี เลเวลน้อยกว่าบอสนะครับความแม่นยำสำคัญมากจะทำให้เราเนี่ยปา stun บอสง่ายขึ้น หลบอาวุธครับอันนี้ก็ ถือว่าดีมากๆจะทำให้เราโดนโจมตีปกติเนี่ยน้อยลง แล้วก็ความแรงอาวุธอันนี้ก็ถือว่าเป็นโบนัสนะฮะเพิ่มเข้ามาให้ ก็หมวกเบเล่ นะครับ บวก ATK 8% แล้วก็ delay -1 ความแม่นยำเฉพาะอีกแล้วนะครับความแม่นยำอีกแล้ว นะแล้วก็มีโบนัสฟื้นฟูด้วย item ทำให้ปั๊มยา mana ได้แรงขึ้นนะฮะแล้วก็มีต้านอาวุธเวทบวก8เยอะมากๆ ATK เพิ่มตาม DEX นะครับยิ่งอัพ DEX ก็จะยิ่งได้ ATK เพิ่มแล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องการอัพ DEX อีกสักครู่นะฮะ ก็ เสริมเนี่ย อะไรก็ได้ผมแนะนำใช้ดาวประหยัดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใคร delay ไม่พอก็อาจจะใช้เย็นตัว เย็นตัวนี่ผมแนะนำให้เป็นเลเวล4กับเลเวล5นะถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยไม่แนะนำละเพราะมันลด ATK ค่อนข้างเยอะ โอเคแล้วก็แหวนเนี่ยผมใช้แหวน quest จริงๆมีแหวนที่แนะนำ2วงนะตอนนี้จริงๆมี3นะครับแต่วงที่2ที่3ไม่ค่อยอยากให้ใช้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ damage น้อยแต่ก็ยังดีกว่าแหวน quest นะ ก็คือมันชื่อแอตลิตาลิงใช่ไหมตอบจากเสือ มันจะบวก ATK 7นะครับก็ มี damage เพิ่มขึ้นมานิดนึง แล้วก็วงอีกอันหนึ่งก็จะเป็นกำไลมุทะลุใช่ไหมที่ตอนนั้นราคาพุ่งปี๊ดนะครับ มีคนหาซื้อมาใช้กันเยอะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีของดีมาทดแทนนั่นก็คือศิลาสังหารนั่นเอง ศิลาสังหารจะบวก damage เยอะขึ้นมากน้อยขึ้นอยู่กับวิทที่เรามียิ่งเรามีวิทน้อย ATK จะยิ่งเพิ่มนะครับ ซึ่งนักฆ่านะเราไม่ได้อัพวิทอยู่แล้ว อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยนักฆ่าอัพวิท ไว้แค่1หน่วยนะครับมันคือเป็นวิทที่มันมากับ status หลักของมันนั่นเองผมไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเลย หลักๆก็จะมี Strength INT แล้วก็มี DEX แล้วก็ cri นะครับผม cri นี่อัพตันเลยนะฮะ แล้วก็หินสีนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน นะครับหินสี จริงๆซาเซลเนี่ยก็ไม่แย่นะครับผมแต่มีหินที่ดีกว่าซาเซลค่อนข้างเยอะ ก็จะมีมัสเซิลนะครับที่บวก ATK เพิ่ม 3% แล้วก็บวก ATK 15 เหมือนกันนะครับผมมัสเซิลแต่จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มเยอะกว่า1หน่วยนะฮะ แล้วก็ซาโลใช่ไหม หินชื่อที่เป็นซาโลที่บวก ATK 3% น่ะ อันนั้นอีกอันหนึ่งก็ดีแต่ผมไม่มีตัวอย่าง จริงๆใช้ตอนนี้ก็ใช้ซาโล2นะครับผมก็เหมือนกันครับอาวุธโจมตีทุกธาตุบวก3แล้วก็ผมเอาลด delay ด้วย 0.5 วินาที อูเบลนะครับผมก็ไม่ต้องสืบเลย แต่ ATK บวกเปอร์เซ็นต์นะครับคุ้มมากๆวันเทียนะครับวันเทียค่อนข้างดี ATK บวก 3% นะครับแล้วก็มีหลบอาวุธด้วย ประมาณนี้นะครับสำหรับ นักฆ่าในตอนนี้นะครับที่มีการอัปเดตเพิ่มเข้ามาแล้วก็จะมาพูดถึง skill ที่ล่าสุดนะครับมีการอัปเดตเข้ามาก็จะมีShadow Walk Level 3 Evasion Level 5 นะครับผม Invisible Level 4 แล้วก็จะมี skill ติดตัวนะครับก็คือ โทมาสตรีตอนนี้เป็นเลเวล3แล้วนะครับจากตอนแรกเป็นเลเวล1แล้วก็จะมี Job Master นะ ที่ตอนนี้มีการอัปเดตเข้ามาก็คืออันนี้นะครับ ไปหาทำมาได้นะ Job Master แล้วก็ยังมี skill ชื่อว่า Full n e w i n d e ใช่ไหม เลเวล3นะฮะล่าสุด นั่นแหละ สามารถมาซื้อที่เมืองเคยากับ NPC ตัวนี้นะครับเนี่ย ชิสิตาลานะครับที่ ร้านเหล้าเคยานะครับซื้อได้ที่นี่เลย นะครับก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้เนี่ยบอสล่าสุดจบอยู่ที่บอส EP 4นะครับผมเก็บคิปเปอร์นั่นเอง เดี๋ยว EP 5 เนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับผมว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมบ้างสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะผมสวัสดีครับ